บางความรักไม่ได้เริ่มต้นจากแสงแดด แต่จากสายฝนกลางป่าลึก นิยายรักโรแมนติกเรื่อง ป่าฝนคืนใจ โดยกรวรรณ
ตอนที่หนึ่ง ฝนเทกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา ถนนสายแคบ ตัดผ่านแนวป่าทึบอย่างไม่มีวี่แววผู้คน รถยุโรปคันหรู หยุดสนิทบนไหล่ทาง เสียงเครื่องยนต์เงียบหายไปพร้อมหน้าปัดที่ดับวูบ ไม่จริงนะ รินถอนหายใจพลางทุบพวงมาลัยเบาๆ ทั้งเน็ต ทั้ง จี พี เอส ดับสนิทไปพร้อมสายฝนที่ซัดกระจกอย่างโกรธเกรี้ยว ริมถนนไม่มีบ้านคน ไม่มีร้าน ไม่มีแม้แต่ป้อมตำรวจ เธอเปิดรายชื่อในมือถือที่เหลือแบตไม่ถึงครึ่ง เพื่อจะหาเจอชื่อใครสักคน ชื่อหนึ่งโผล่ขึ้นจากความทรงจำ ภูผา เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยที่เคยนั่งกินข้าวแกงข้างโรงอาหารกับเธอบ่อยๆ เขาเป็นผู้ชายเรียบง่าย เงียบๆ ที่เธอเอ็นดูในแบบเพื่อนคนหนึ่ง คนที่วันนี้เธอไม่รู้แม้กระทั่งเขาอยู่ที่ไหน แต่ในความจำเลือนรางนั้น เขาเคยพูดว่าจะไปทำงานอยู่ป่าแถวตะวันตก เธอกดโทร และเขารับสายในสามวิ รินหรอ เสียงของเขายังเหมือนเดิม อุ่น สงบ ไม่เร่งเร้า ไม่ถามว่าทำไมถึงโทรมา ทั้งที่เธอหายไปนาน รถเสีย อยู่ตรงโค้งใหญ่ก่อนถึงทางแยกไปน้ำตก จำได้ลางๆว่าที่นั่นมีอุทยานป่า ฉันอยู่ห่างจากตรงนั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวออกไปรับ
ตอนสอง บ้านพักเจ้าหน้าที่ในอุทยานเป็นบ้านไม้หลังเล็ก แต่อบอุ่นอย่างน่าประหลาด เขาเอาผ้าขนหนูแห้งให้เธอซับผมที่เปียกโชก แล้วส่งกาแฟร้อนในแก้วดินเผาให้ ไม่คิดว่าจะได้เจอรินแบบนี้ เธอหัวเราะเบาๆ <laughs> ฉันก็ไม่คิดว่าจะโทรหานายก่อนใคร เขายิ้ม ยังพูดจาทะลุทะลวงเหมือนเดิม เธอหยุดนิ่งก่อนพูดเสียงเบา แปลว่ายังเป็นคนเดิมในสายตานายเหรอ ความเงียบเข้าปกคลุมเพียงชั่วอึดใจ ก่อนที่เขาจะเอ่ย ฉันไม่ได้คิดว่ารินเหมือนเดิม ฉันว่า รินดูเหนื่อย คำพูดนั้นกระทบใจเธอแรงกว่าฝนทั้งคืน แล้วไม่รู้ตัวเมื่อไหร่ เธอเอนหัวซบลงบนไหล่เขา ลมหายใจของเขาอยู่ใกล้จนสัมผัสได้ ใกล้เกินจะล้าสายตาได้ทัน ก่อนที่ริมฝีปากของทั้งสองจะหากันเจออย่างไม่ตั้งใจ ไม่ใช่จูบจากความใคร่ แต่เป็นจูบจากการเก็บกลั้น ความโหยหาที่ไม่มีใครรู้ เสื้อผ้าชื้นฝนถูกปลดออกอย่างช้าๆ กลางแสงสลัวของตะเกียง เมื่อเธอปล่อยให้เขาโอบกอดเธอไว้ใต้ผ้าห่มผืนบาง กลิ่นไม้ กลิ่นฝน และกลิ่นกายของเขา สะกดเธอไว้ทั้งคืน คืนฝนพรำคืนนั้นไม่มีคำว่ารัก มีเพียงเสียงหายใจ และผิวเนื้อที่แนบชิด จนเธอลืมเมืองที่จากมา เสียงฟ้าร้องครืนไกลๆ กลายเป็นเสียงกล่อมกลางป่า เสียงฝนลดระดับลงเหลือเพียงเม็ดละเอียดซัดหลังคาสังกะสีเบาๆ กลายเป็นจังหวะเนิบช้า ที่เข้ากับห้องไม้ที่มีเพียงเธอกับเขา รินตื่นขึ้นกลางดึกในความเงียบ ความชื้นจากฝนยังกรุ่นอยู่ในผ้าห่ม และร่างของเขาที่นอนอยู่ข้างเธอ แนบแน่น ลมหายใจลึกและสม่ำเสมอของภูผา ช่างอ่อนโยน เธอยื่นมือแตะเส้นผมที่เปียกหมาด แล้วปล่อยวางบนแผ่นอกที่แกร่งอย่างเงียบงัน หัวใจเธอเต้นแรง แรงกว่าตอนที่รถเสีย แรงกว่าทุกครั้งที่เธออยู่ใกล้ใครสักคน ตื่นอยู่เหรอ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่ชัดเจนในความมืด เธอพยักหน้าแทนคำตอบ พลางเบียดร่างเข้าใกล้เขาอีกนิด เขายกมือขึ้นลูบแผ่นหลังเธออย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วแตะลงบนผิวเนื้อ ราวกับกำลังปลอบโยน แต่อุณหภูมิภายในผ้าห่มกลับสูงขึ้นทุกวินาที ริมฝีปากของเขาแตะลงบนหน้าผาก จากนั้นคือเปลือกตา แก้ม และซอกคอ รินไม่รู้ว่าอะไรผลักดันให้เธอเป็นฝ่ายจูบต่อ จูบที่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเหงา แต่เพราะหัวใจเรียกร้อง ไม่มีคำพูด ไม่เพียงเสียงหายใจ และสัมผัสที่ลึกซึ้ง ซึ่งเผยให้เห็นทุกสิ่งในใจของเขา ร่างของเขาหนักแน่น อ่อนโยน และเคารพในทุกจังหวะของเธอ ราวกับเธอเป็นคนสำคัญ ไม่ใช่แค่คนที่ผ่านเข้ามาในคืนฝน และเมื่อเธอเผลอครางชื่อเขาออกมาเบาๆ ในนาทีนั้น เธอก็รู้ว่า ตัวเองกำลังตกหลุมรักเขา โดยไม่รู้ตัว ตอนที่สาม รินตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงนกร้องแทรกเสียงฝนที่ซาแล้วตั้งแต่เช้ามืด อากาศเย็นจัดแบบที่ไม่เคยเจอในกรุงเทพ กลิ่นไม้ชื้นฝนยังกรุ่นอยู่ในผ้าห่ม และแผ่นอกของเขาที่เธอซบอยู่เงียบๆ ภูผายังหลับ ใบหน้าเขายามหลับดูอ่อนโยนกว่าเดิม รินไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้มาก่อน ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีหน้ากากของข้าราชการบนเขา มีแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเงียบๆอยู่ในป่า และเมื่อคืน เขาก็ไม่ใช่แค่เพื่อนอีกต่อไปแล้ว เธอค่อยๆลุกขึ้น อาบน้ำในห้องน้ำเล็กที่น้ำจากถังเก็บฝนเย็นจัด เธอใส่เสื้อเชิ้ตตัวเก่าของเขาที่เขาวางไว้ให้ กลิ่นสบู่น้ำมันยูคาลิปตัสของเขายังติดอยู่ในผ้า พอเดินออกมา ก็เห็นเขาตั้งเตาไฟนอกชาน ต้มน้ำในหม้อดินเคลือบแบบเก่าๆ ข้างกายมีหม้อแกงจืดผักป่ากำลังเดือด ตื่นแล้วเหรอ เขาหันมายิ้ม วันนี้ฉันต้องเดินลาดตระเวนป่านิดหน่อย รินอยากไปด้วยไหม รินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า ช่วงสาย เธอสวมหมวกปีกกว้าง ใส่รองเท้าผ้าใบเดินป่าของเขาเพราะรองเท้าตัวเองเปียกโชกเมื่อวาน ภูผาเดินนำ เธอเดินตาม เสียงใบไม้แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้า กับแสงแดดที่ส่องลอดพุ่มไม้เป็นลำ เขาหยุดเป็นระยะเพื่อสังเกตรอยสัตว์ ดูลำธารน้ำใสที่เพิ่งเอ่อล้นจากฝน นายอยู่แบบนี้ ไม่เหงาหรอ เธอถาม อยู่คนเดียว ใช่ว่าจะเหงาเสมอไป แต่วันนี้ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เธอเงียบไป รู้สึกเหมือนเขามองทะลุเธอได้โดยไม่ต้องถามคำใด ตอนบ่าย เขาพาเธอไปช่วยเจ้าหน้าที่อีกคนตัดหญ้า และเคลียร์เส้นทางเล็กๆที่ถูกกิ่งไม้ขวาง รินจับมีดพร้าไม่คล่อง แต่เขาก็สอนเธออย่างใจเย็น ระหว่างมือเขาแตะมือเธอ เธอรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ไม่ใช่ความเร่าร้อน แต่เป็นความอบอุ่นที่ซึมลึก ค่ำวันนั้น พวกเขากินข้าวเหนียวกับปลาเผาใต้แสงตะเกียง เธอหัวเราะตอนเขาเล่าว่าเคยหลงทางในป่าตัวเองตอนวันแรก เขายิ้ม ตอนเธอบอกว่าไม่เคยล้างจานเองเกินห้าวันต่อกัน เธอหลับไปในอ้อมกอดเขา ด้วยหัวใจที่ไม่หนักเท่าเมื่อวาน เพราะวันนี้ เธอได้เห็นอีกด้านของเขา และเริ่มถามตัวเองว่า โลกที่ไม่เร่งรีบแบบนี้ เราอยู่ด้วยกันได้ไหม
ตอนสี่ เสียงป่าคืนนี้เบาลง เหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังฟังหัวใจของคนสองคนเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เธอนั่งพิงระเบียงบ้านไม้หลังเล็กของเขา ไฟตะเกียงเจ้าพายุส่องวูบไหว ชายคนนั้นเดินเข้ามาช้าๆ พร้อมผ้าห่มผืนบางที่เพิ่งตากแดดในวันฟ้าเปิด หนาวไหม เขาถามเสียงเบา ไม่เท่าหัวใจที่มีแต่ความลังเล เธอตอบกลับเหมือนเผลอพูดไปมากกว่าที่ตั้งใจ แต่เขาไม่ยิ้ม ไม่หลบตา ไม่พูดปลอบ เขานั่งลงตรงหน้าเธอ ห่างแค่ลมหายใจอุ่นๆ เราไม่ได้เป็นเด็กอีกแล้ว เราเลือกจะใกล้กันได้ หรือถอยไปก็ได้ เขาพูดช้าๆ แล้วถ้าฉันไม่อยากถอย แววตาเธอสั่นไหว แต่คำพูดนั้นมั่นคงเกินกว่าจะเรียกว่าลังเล มือของเขาแตะมือเธอเบาๆ เหมือนวางไว้บนเปลือกไข่ แล้วค่อยๆไล่เรียวปลายนิ้วเข้าหาแผ่นหลัง เสียงลมหายใจเริ่มเปลี่ยนจังหวะ ร่างกายอุ่นขึ้น ทั้งจากไอผ้าห่มและอ้อมแขนเขาที่รวบเธอมาแนบอก ไม่มีคำพูดใดๆอีก เพียงรอยสัมผัสที่ค่อยๆละลายความห่างและความกลัว เขาจูบเธอเหมือนกลัวจะลืมรสชาติริมฝีปากนั้น ส่วนเธอก็จูบตอบเหมือนกลัวจะไม่มีวันได้จูบเขาอีก เขาอุ้มเธอเข้าด้านในเบาๆ วางร่างเธอลงบนฟูกบางๆที่ปูบนพื้นไม้เรียบ เสียงไม้ลั่นเบาๆ เหมือนเป็นจังหวะของคืนรักที่ไม่มีบท ไม่มีกรอบ ไม่มีเงื่อนไข ทุกจูบที่กดลงผิวเธอเหมือนเขาจำทางได้ด้วยใจ ทุกแรงสัมผัสราวกับถามซ้ำว่ารับไหวไหม และเธอตอบทุกคำถามนั้นด้วยการโอบรัดเขาแน่นขึ้น คืนนั้นไม่ใช่คืนแรกที่ร่างกายใกล้กัน แต่เป็นครั้งแรกที่หัวใจได้หลอมรวม ไม่มีใครเร่ง ไม่มีใครกลัว มีเพียงเสียงลมหายใจที่กระซิบว่า เราเลือกจะอยู่ตรงนี้ด้วยกัน เขานอนตะแคงข้าง มองใบหน้าเธอที่ยังหอบไหวในแสงไฟสลัวของตะเกียง เหงื่อผุดเล็กน้อยตามไรผมที่เปียกชื้นจากทั้งไอร้อนและความเหนื่อยอ่อนจากความใกล้ชิด เธอลืมตาช้าๆ มองกลับมา เงียบ ขอโทษที่ไม่ได้ถามก่อนนะ เขาเอ่ยเบาๆขณะใช้นิ้วมองไล่เส้นผมเธอออกจากแก้ม เธอหัวเราะในลำคอ ส่ายหน้าเล็กน้อย มันไม่มีอะไรต้องขอโทษ เลยสักนิด แล้วเธอก็ยกมือจับมือเขาไว้แน่น ดึงมากดแนบที่อก เสียงหัวใจเธอเต้นช้าๆ มั่นคง ฉันแค่ ไม่เคยรู้เลย ว่าการปล่อยใจให้ใครสักคน มันจะไม่เจ็บอีกแล้ว เขานิ่งไป ก่อนจะเอ่ยเบาๆว่า ฉันเองก็ไม่เคยรู้ ว่าการได้รักใครเต็มหัวใจ มันจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ไม่มีจูบซ้ำ ไม่มีคำหวานฟุ่มเฟือย แต่เธอสอดมือเข้าใต้ผ้าห่มมากอดเขาแน่นกว่าเดิม เขาเองก็รวบร่างเธอไว้ไม่ให้เหลือช่องว่างใดๆระหว่างร่างกาย ทั้งสองนอนฟังเสียงป่า เสียงลมหายใจที่สอดประสาน คืนนั้นฝนไม่ตก แต่ทุกอย่างชุ่มชื้นและเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ
ตอนที่ห้า เช้าวันรุ่งขึ้น เธอทิ้งโน้ตไว้บนโต๊ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกลา เธอไม่เคยรู้สึกถูกรักขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยมีใครแตะต้องเธอด้วยความอ่อนโยนและเคารพในรอยแผลของใจเธอขนาดนั้น แต่เธอกลับมาแล้ว กรุงเทพที่แออัด เสียงรถ เสียงโทรศัพท์ เสียงความคาดหวัง ตารางงานแน่นกลับมาอยู่ตรงหน้า และเขาอยู่ในป่า หลายวันผ่านไป เขาไม่โทรหา ไม่ทักไลน์ ไม่แม้แต่ส่งรูปธรรมชาติที่เธอเคยชอบดู ใจเธอจึงเหมือนมีรอยแหว่ง ไม่ใช่เพราะคิดถึงเขา แต่เหมือนขาดพื้นที่ปลอดภัยที่เขาเคยเป็น ในป่า เขาเงียบ แต่เต็มไปด้วยความคิดถึง เขาไม่ใช่คนพูดเก่ง ไม่รู้จะรั้งเธอยังไง แต่เขารู้แค่ว่า เมื่อคืนที่เธอหลับในอ้อมกอดเขา มันคือความสงบที่สุดในชีวิต ชายหนุ่มคนที่อยู่กับต้นไม้มาเป็นปี ไม่เคยหวั่นแม้ฝนตกหนักกลางคืน หรือเดินลาดตระเวนหลายสิบกิโล แต่กลับรู้สึกกลัว กลัวว่าเธอจะลืม กลัวว่าเธอจะเลือกโลกของตัวเองที่ไม่มีเขาอยู่ในนั้น ประตูเปิดออกช้าๆ เขายืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเชิ้ตเปียกฝน ผมเปียกยุ่งๆ และตามองเธอด้วยสายตาแบบเดิม แบบที่ไม่ต้องพูด ก็รู้ว่าคิดถึงจนแทบขาดใจ เราควรคุยกันใช่ไหม เสียงเขาแหบต่ำ แต่มั่นคงแล้ว แต่ขออะไรอย่างหนึ่งก่อน เธอยังไม่ทันตอบ ร่างสูงก็โน้มเข้ามากอดเธอแน่นจนหายใจไม่ออก เขาซุกหน้าอยู่ตรงซอกคอเธอ มือทั้งสองโอบแน่น ราวกับจะไม่ปล่อยอีกแล้ว ขอโทษที่ปล่อยให้เธอกลับมาคนเดียว แต่ถ้ายังคิดถึงกัน อย่าไล่ฉันกลับคืนนี้ เธอเบือนหน้าหลบ ภูผา ฉัน อย่าบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาพูดเสียงเรียบ แต่ลึกและแน่นเกินต้านทาน รินอาจไม่รู้ว่ารู้สึกอะไรกันแน่ แต่ฉันรู้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เหมาะกับชีวิตแบบนาย ฉันอยู่กับคนแบบนายไม่ได้หรอก แล้วคืนนั้นล่ะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ตอนที่เราสัมผัสกัน ตอนที่รินเรียกชื่อฉัน เสียงเขาเบาลง แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ฉันไม่เชื่อว่าแค่นั้นมันเกิดจากความหลง รินหนีอะไรกันแน่ เธอเม้มปาก หยดน้ำตาไหลเงียบ ทั้งที่ไม่มีเสียงสะอื้น ฉันไม่กล้ารักใครอีกแล้วตั้งหาก เขาค่อยๆ โอบเธอไว้แน่น ไม่ใช่เพราะปรารถนาเหมือนคืนในป่า แต่เพราะเขารู้ เธอกำลังแตกสลาย ฉันรอได้ถ้ารินยังไม่แน่ใจ แต่ขอแค่ครั้งนี้ อย่าทำเป็นว่าระหว่างเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย รินกอดเขาตอบ แน่น หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ แต่เธอรู้แล้วว่า ไม่ใช่เพราะกลัวจะรักเขา แต่กลัวจะเสียเขาไป และมือเขาไล่ผ่านแก้มเธอลงมาแตะลำคอ ก่อนจะโน้มเธอเข้าไปจูบอีกครั้ง มันไม่ใช่การเริ่มใหม่ แต่มันคือการกลับมาหาความรู้สึกที่เธอเคยหนี คืนฝนในเมือง ต่างจากคืนฝนในป่า แต่ความร้อนระอุจากสัมผัสที่ค่อยๆไล่ไปบนผิวเธอ สายตาที่จับจ้องเหมือนจะจดจำทุกมิลลิเมตรของร่างกาย ความเหนิบช้าแต่มั่นคงของริมฝีปากที่แนบชิด กลับเหมือนบ้านที่เธอตามหา เขาอุ้มเธอไปวางบนเตียงอย่างทนุถนอม เปลืองเสื้อผ้าทีละชิ้น ราวกับแกะของขวัญ ไม่มีคำพูดมากมาย มีเพียงเสียงหอบหายใจ และเสียงเตียงที่ขยับเบาๆตามจังหวะรัก ที่ค่อยๆดำดิ่ง มันไม่ใช่แค่ความใคร่ แต่มันคือความรู้สึก ว่าเรารอดมาได้ จากป่าลึก จากความกลัว จากความห่างไกล เพื่อมาพบกันอีกครั้งในห้องเล็กๆกลางเมือง รุ่งเช้า เขานอนตะแคงมองเธอ เธอยิ้มบางๆขณะลืมตาขึ้น ฉันไม่รู้ จะเรียกสิ่งเมื่อคืนว่ายังไง แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากเสียเธอไปอีกแล้ว ก็อย่าไปไหน อยู่ตรงนี้ จนกว่าจะหมดฝนในใจเรา